โตแล้วเนี่ย โตอ้วน
เจอกันอีกแล้วตอนเช้าๆนะจ๋อ
อ้วนจน
เอฟ ซี เจอจ๋อแต่แต่จ๋อนอนอย่างเดียวนะฮะ
ที่ถ่ายไปก็มีแต่นอนอย่างเดียวนะ ต้องทำเป็นคลิปไปลง พอแล้ว
เนนโดนจ๋อกัดตอนไหนคะ
ไป นอนไป
ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับ <coughs> เพราะยังไม่ได้ถามเนนอะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนอนอีกแล้วเอาอะไรเอา เอาแล้ว มา เป็นแต่อย่างนี้เลย เท่ใช่ปะรอใช่ปะ
อืมจ๋ออ้อนพ่อแม็กนะฮะเพราะว่าพ่อแม็กมีโทรศัพท์หลายเครื่องจ๋อขอเครื่องนึงไว้โทรหาสาวนะ <laughs>
จะเอาอะไรกินก็กินแล้ว กินก็กินแล้วอิ่มก็อิ่มแล้ว อยู่ก็อยู่ด้วยแล้วอ้อนเอาอะไรอีก
เดี๋ยวน้องเนียนมาค่อยถามน้องเนียนนะฮะ
มันโดนกัดบ่อยไม่รู้โดนกัดตอนไหนโดนกัดหลายครั้งนะ
ครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนไหนเนาะ
ห้าครั้งอ่ะ
<coughs> ก็เก่งใส่จ๋อนี่
เมื่อวานกับโดนอีกแล้วเมื่อวานนี่
อืม มาผมไม่เห็นโดนเลย
ไปเสียงดังใส่มันไง
ผมมาผมก็นั่งผมก็นั่งผมก็นั่งลงเฉยๆเขาก็มาเขาก็นอน
ไปขู่
แล้วเขาไม่ทำอะไร
ไปขู่ใส่ขู่มันไง
ไปเก่งชอบเก่งใส่จ๋องั้นน่ะ มาท้ากับด้านมืดนะฮะ
มันอ้อนเอาอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้มันทำอะไรของมันจะเอาอะไรไม่รู้ คิดได้แต่ก็ขึ้นมานอนบนตักอีก
น้องเนนชอบแกล้งจ๋อครับ อาจจะเห็นในคลิปบ่อยๆก็เลยไม่รู้ว่า ตอนไหนตอนไหนครับ
หลับแล้ว กินแล้วก็นอนหลับ ไม่ใช่เสียงมันแหกปากอยู่ข้างในเหรอ มีความน่ารักมาฝากครับผมตามที่ผมที่หลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับพี่ อยู่ในใจเสมอ โอเคผม โอเคผมไลฟ์สดอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไป อ๋อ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  ได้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 
เณรชอบแกล้งจ๋อ จ๋อก็เลยเล่นเณรแบบ เอาคืนนะฮะ <coughs>
นั่งเอาค้างพาดขาไว้มือจับไว้
ความกัดก็น่าจะนานนั่นแหละครับ เพราะไม่เห็นเณรพูดอะไรเมื่อเช้า
พาดขาไว้มือจับไว้ นั่งหลับไปเลย นั่งหลับไปเลยนะ